สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลขโดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ มาเริ่มกันเลยนะคะ
ข้อที่หนึ่ง สิบเก้า บวกสิบเอ็ด บวกเจ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง ยี่สิบสี่ บวกสิบเอ็ด บวกหนึ่ง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม สามสิบเก้า บวกสิบเอ็ด บวกหนึ่ง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ ยี่สิบสี่ บวกสิบเอ็ด บวกสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า ห้าสิบเก้า บวกยี่สิบเอ็ด บวกหนึ่ง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก ห้าสิบเก้า บวกสามสิบเอ็ด บวกสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด หกสิบแปด บวกหนึ่ง บวกยี่สิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด สิบเจ็ด บวกสอง บวกหกสิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า ยี่สิบห้า บวกสี่ บวกห้าสิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ สิบสาม บวกหก บวกเจ็ดสิบเอ็ด เขียนคำตอบค่ะ
เรามาดูเฉลยกันนะคะ
ข้อที่หนึ่งตอบสามสิบเจ็ด ข้อที่สองตอบสามสิบหก ข้อที่สามตอบห้าสิบเอ็ด ข้อที่สี่ตอบสามสิบเก้า ข้อที่ห้าตอบแปดสิบเอ็ด ข้อที่หกตอบเก้าสิบสอง ข้อที่เจ็ดตอบเก้าสิบ ข้อที่แปดตอบแปดสิบ ข้อที่เก้าตอบแปดสิบ ข้อที่สิบตอบเก้าสิบ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย ถ้าทำถูกทั้งหมด สิบ ข้อ ถือว่าเก่งมากๆเลยนะคะ ฝึกบ่อยๆค่ะ จะทำให้เด็กๆมีทักษะ และสามารถคิดเลขได้อย่างรวดเร็วขึ้นค่ะ